กลับมาช่วงนี้จับจ้องมองจีนพาทุกผู้ชมไปเที่ยวกันต่อที่นครฉงชิ่งนะครับพาไปดูความมหัศจรรย์ของการคมนาคมขนส่งครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งผ่านทะลุตึกนะครับรวมไปถึงบันไดเลื่อนที่ยาวที่สุดในประเทศจีนแล้วก็เป็นอันดับสองของทวีปเอเชียนะครับโดยการขึ้นลงแต่ละครั้งใช้เวลานานถึงสองนาทีครึ่งครับขณะเดียวกันยังมีการเนรมิตชุมชนเก่าให้มีความทันสมัยและความสะดวกสบายแต่ยังคงกลิ่นอายของความคลาสสิกจนวัยรุ่นที่นั่นนิยมไปเที่ยวไปถ่ายรูปกันถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวฉงชิ่งด้วยกันครับ
ที่นครฉงชิ่งชาวบ้านมักจะต้องขึ้นลงบันไดหลายสิบหรือหลายร้อยชั้นในแต่ละวันโครงสร้างตัวเมืองที่ไม่เหมือนใครทำให้นครฉงชิ่งกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มีมิติความสูงที่โดดเด่นที่สุดในโลก นครฉงชิ่งเป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างภูเขาสายน้ำและความทันสมัยได้อย่างลงตัวตึกสูงผุดขึ้นจากภูเขารถไฟลอยฟ้าวิ่งทะลุอาคารรถกระเช้าวิ่งข้ามแม่น้ำการเดินทางในชีวิตประจำวันของชาวบ้านมีความหลากหลายอย่างยิ่ง
ขณะนี้นะคะเย่นจือกำลังจะไปยังสถานีรถไฟหลีจือป้าซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่ชื่อเสียงของนครฉงชิ่งทางแมพบอกว่าระยะทางเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นแต่ได้ยินว่าเส้นทางนี้ยาวเหยียดมากเราไปสัมผัสกันเองค่ะ ที่เมื่อกี้เย่นได้ลงบันไดถึงร้อยกว่าชั้นนะคะถือว่าเป็นเพียง warm up เท่านั้นถึงจุดนี้แล้วเราจะเริ่มต้นการลงบันไดอย่างเป็นทางการนะคะ
ที่นครฉงชิ่งชาวบ้านมักจะต้องขึ้นลงบันไดหลายสิบหรือหลายร้อยชั้นในแต่ละวันโครงสร้างตัวเมืองที่ไม่เหมือนใครทำให้นครฉงชิ่งกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่มีมิติความสูงที่โดดเด่นที่สุดในโลก
ต้องบอกว่านครฉงชิ่งดูแลนักท่องเที่ยวอย่างอบอุ่นนะคะเวลาเราเดินเหนื่อยจะมีเครื่องดื่มเลือกให้ซื้อมีทิชชู่ค่ะสแกน คิว อาร์ Code ซื้อเองราคาไม่แพงด้วยนะคะ ถึงแล้วยังคะรถไฟกำลังเข้าในตึกนะคะ ทุกวันนี้นักท่องเที่ยวจำนวนมากจากทั่วประเทศและทั่วโลกได้รวมตัวกันที่นครฉงชิ่งเพื่อมาดูปรากฏการณ์ที่หายากในที่อื่นค่ะก็คือรถไฟเข้าและออกตึกค่ะและรถไฟขบวนสายนี้นะคะกำลังเข้าในตึกของสถานีรถไฟลีจือป้าค่ะ
สถานีรถไฟลีจือป้าสร้างขึ้นเมื่อปีคศสองพันสี่ เนื่องจากฉงชิ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขา มีระดับพื้นที่สูงต่ำแตกต่างกัน ดังนั้นการวางแผนสร้างระบบการคมนาคมจึงต้องสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศของพื้นที่ และรถไฟฟ้าที่วิ่งทะลุอาคารก็เป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความชาญฉลาดของชาวฉงชิ่งที่ประยุกต์ใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มที่
บันไดเลื่อนหวงกวนของนครฉงชิ่งนะคะเป็นบันไดเลื่อนทางเดียวที่ยาวที่สุดในประเทศจีนโดยมีความยาวถึงหนึ่งร้อยสิบสองเมตรเลยค่ะเนื่องด้วยลักษณะภูมิประเทศของนครฉงชิ่งทำให้ถนนในเมืองนี้ซ้อนกันเป็นชั้นๆบนเนินเขาส่วนบันไดเลื่อนนี้นะคะก็ได้ทำหน้าที่ที่ได้เชื่อมโยงถนนเหล่านี้ได้ค่ะนำความสะดวกแก่การเดินทางของประชาชนค่ะ
บันไดเลื่อนหวงกวนที่สร้างขึ้นเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการขนส่งที่มีเอกลักษณ์ของนครฉงชิ่งทำหน้าที่เชื่อมเส้นทางคมนาคมระหว่างภูเขาสองลูกด้วยลักษณะภูมิประเทศที่ซับซ้อนยิ่งบันไดเลื่อนจึงช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนเป็นอย่างมาก ระบบคมนาคมที่หลากหลายทำให้การเดินทางของชาวบ้านในเมืองภูเขาแห่งนี้มีความสะดวกมากขณะที่การเดินทางไม่ใช่ปัญหาแล้วสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญของชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนค่ะโดยเยี่ยนสือได้มาถึงชุมชนที่เรียกว่าเหมินจู่ชนที่นครฉงชิ่งค่ะเป็นชุมชนที่อบอุ่นสวยงามและทันสมัยค่ะ ที่นี่เคยเป็นเขตที่พักอาศัยของพนักงานโรงงานก่อสร้างนครฉงชิ่ง ชุมชนเก่าแห่งนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายของยุคอุตสาหกรรมของเมืองภูเขาและความทรงจำของชาวฉงชิ่งหลายต่อหลายรุ่นแต่ด้วยความทรุดโทรมของสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานและการขาดแคลนพื้นที่สาธารณะการใช้ชีวิตของชาวบ้านในสมัยก่อนจึงไม่สะดวกนัก
我们当时进到这个社区，首先感受的是树木很繁茂，所以小区比较暗沉。第二个呢，这个社区里边的这个呃违章搭建特别多，它基本上把这个道路空间挤占了，有的地方甚至连消防车都无法通行，所以它的安全隐患我们认为是非常大的。
这是改造之前的这一块，全部是一些违章搭建，道路破乱可以看到，然后人车也没有分流，这些都是一些嗯铁皮房违章搭建，全部都拆掉了。
เมื่อปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด ชุมชนหมินจู่ชนได้รับเลือกเป็นหนึ่งในโครงการนำร่องการปรับปรุงเมืองชุดแรกของจีน ทุกวันนี้เมื่อก้าวเข้าสู่ชุมชนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ในตรอกซอกซอยที่ทันสมัย เรายังสามารถพบร่องรอยของโรงงานก่อสร้างเก่าที่บอกเล่าเรื่องราวในอดีตของที่นี่
居民之间的关系是非常紧密的，而且有了建设厂这个呃背景，因此呢，它有非常强烈的这个荣誉感和自豪感，就变成了我们希望去保留的有建设厂记忆的这样的一种社区文化。
หลังการปรับปรุงชุมชนหมิงจู่ชนมีความทันสมัยและน่าอยู่ยิ่งขึ้น แต่กลิ่นอายเก่าๆก็ยังคงอยู่ เวิร์กช็อปช่างฝีมือสนับสนุนกลุ่มช่างฝีมือในการทำมาหากิน ร้านหม้อไฟมีป้ายร้านที่สว่างไสวและสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีร้านกาแฟและร้านอาหารยอดนิยมเปิดใหม่อีกหลายแห่ง ผู้สูงอายุยังคงออกมาเดินเล่น คนรุ่นใหม่ถือกล้องมาถ่ายรูป ความเก่าและความใหม่ล้อมรวมเข้าด้วยกันทำให้บรรยากาศชีวิตประจำวันของที่นี่สดใสและอบอุ่น
这个呢，你可以看到，就是我们那个李三理发，八年来呀，一直收取五块钱，我们就把它入驻到了惠民巧匠坊的里边，哎，也是没有收租金的。这个是我们哎民主村的本土品牌牧马人老火锅，哎，现在它越做越大了，它现在已经在我们的那个半坡聚落广场，哎，开了一个几百平米的火锅店了。
ชุมชนหมิงจู่ชนทุกวันนี้กำลังพัฒนาสู่ชุมชนชีวิต สิบห้า นาที เดินไม่กี่ก้าวจากบ้านก็มีร้านอาหารเช้า เลี้ยวหัวมุมก็จะถึงตลาดสด ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีพาเด็กไปโรงเรียนได้ จากนั้นเดินต่ออีกหน่อยก็ถึงห้างสรรพสินค้า จังหวะชีวิตใหม่ในชุมชนเก่าทำให้เรื่องปากท้องกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก
这个广场特别好，早上它可能有一些锻炼的场景，啊，中午呢，可能周边的一些商家将它的外摆摆出来，然后下午啊，有一些小朋友在玩耍，所以其实这个空间其实我们认为是社区文化的一种新的承载地。
การปรับปรุงชุมชนหมิงจู่ชนแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียดและคุณภาพชีวิตของประชาชน บันไดมีการติดไฟและทำราวจับเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืน ต้นไม้เก่าที่เป็นต้นโปรดของชาวบ้านได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างสมบูรณ์ และยังจัดเตรียมที่นั่งใต้ต้นไม้ไว้ให้ด้วย เพิ่มพื้นที่ตากผ้าสาธารณะ ก่อสร้างลานจอดรถ รายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ทำให้ชุมชนเก่าน่าอยู่มากขึ้น
我们现在居民下楼呢，就有食堂可以吃饭，旁边就有卫生服务站可以看病。
โรงอาหารชุมชนนี้เป็นโครงการที่หน่วยงานทางการของท้องถิ่นเป็นผู้สร้างขึ้น และบริษัทเอกชนเป็นผู้ดำเนินการ มีระบบจัดส่งวัตถุดิบที่ผ่านการเตรียมล่วงหน้าเป็นอย่างดี ประกอบกับหุ่นยนต์ผัดอาหารอัจฉริยะช่วยในการปรุง จึงสามารถควบคุมความปลอดภัยของอาหาร และบริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงอาหารที่ถูกปากและคุ้มค่าได้
呃，我们食堂呢，呃，是从二三年四月份开始营业的。我们每天食堂的接待人数，其实从以前的大概有六百到八百人，然后到现在每天的接待人数的话，大概是一千二百人到一千三百人这个样子。
对外的话是十八块钱一餐，如果是居民的话，抵两块钱，这样就是十六。像我这种平时不太喜欢做饭的人，就会去那儿吃一顿，我觉得还挺好的。
我们天上的原来扯的电线没得了，蜘蛛网没得了。原来道路很泥泞哈，坑坑洼洼的，我们晚上害怕摔倒。现在很宽广了，我们晚上要出来遛弯儿。我们不想煮饭，我们都跑到食堂来吃饭，花式品种又很多，哎，色香味俱全。我们吃完了过后，我们还要小坐一下，我们还要在那些摆下龙门阵、吹点牛，真的很高兴。
ทุกย่างก้าวของการเปลี่ยนแปลงที่นครฉงชิ่งล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ความพิศวงและความอบอุ่นหลอมรวมเข้าด้วยกัน จึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครของเมืองภูเขาแห่งนี้
และนี่ก็คือทั้งหมดของจับจ้องมองจีนในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง วันนี้สวัสดีครับ